กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มหลง
เรียนท่านประพันธ์ ตั้นวัฒนา ประธานกรรมการและคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดทุกท่าน ลำดับแรก ขออนุญาตนำเรียนเจ้าคณะการปกครองและผู้บริหารจังหวัดพิจิตรดังนี้ พระราชสิทธิเวที รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร นายศิริรัตน์ ชุมอุปการ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร และขอแนะนำบุคลากรของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรดังนี้ หนึ่ง นายณัฐประวัติ ลือยศ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตร สอง นางฉันทนา แสงสุวรรณถาวร นักวิชาการศาสนาชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการและกิจการคณะสงฆ์ สาม จ่าเอกวสันต์สังสิน นักวิชาการศาสนาชำนาญการ สี่ นางสาวพิไลวรรณสะทอง นักวิชาการศาสนาปฏิบัติการ ห้า นางพัชรีรุ่งอินทร์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน หก นางวิริยาติดยง เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เจ็ด นางอริยาเศรษฐเสถียร นักวิชาการศาสนาชำนาญการ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมพระพุทธศาสนาและกิจการพิเศษ
แปด นางสาวปวีณิน สุดสวาท นักวิชาการศาสนาชำนาญการ เก้า นางเพลิน บัวคำ นักวิชาการศาสนาชำนาญการ
สิบ นางพรณภาช่วงไกล นักวิชาการศาสนาชำนาญการ สิบเอ็ด นางนางสาววิภาวดีศรีตนชัย นักวิชาการศาสนาปฏิบัติการ สิบสอง สิบโทภัคพลผู้เกต นักวิชาการศาสนาปฏิบัติการ จังหวัดพิจิตรมีคำขวัญว่า ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ แข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าข่อย ข้าวเจ้าอร่อยลือเลื่อง ตำนานเมืองชาละวัน สภาพทั่วไปของจังหวัดพิจิตร แบ่งการปกครองเป็น สิบสอง อำเภอ แปดสิบเก้า ตำบล ประชากร ห้าแสนห้าหมื่นสอง พันหกร้อยเก้าสิบ คน การปกครองส่วนท้องถิ่นคือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร หนึ่งแห่ง เทศบาลเมือง สาม แห่ง เทศบาลตำบล ยี่สิบห้า แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล เจ็ดสิบห้า แห่ง ด้านเศรษฐกิจ ชาวจังหวัดพิจิตรมีอาชีพเกษตรเป็นหลัก รองมาได้แก่ การอุตสาหกรรม การค้า และการบริการ มีผลิตภัณฑ์มวลรวมประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท รายได้ประชากรต่อหัว เก้าหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบห้า บาท แม่น้ำสำคัญไหลผ่าน หล่อเลี้ยงชีวิตคนจังหวัดพิจิตร ทำให้พิจิตรมีความอุดมสมบูรณ์มีสามสาย ได้แก่ แม่น้ำน่าน แม่น้ำยม และแม่น้ำพิจิตร พืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่ทำรายได้ให้จังหวัดพิจิตรได้แก่ หนึ่ง ข้าวเจ้า ซึ่งมีพื้นที่ปลูก หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ไร่ สอง มะม่วง จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่ ในพื้นที่อำเภอสากเหล็ก สาม ส้มโอ จำนวน ห้าพันแปดร้อย กว่าไร่ ในพื้นที่อำเภอโพประทับช้าง มีพันธุ์ขาวแตงกวา พันธุ์ทองดี พันธุ์ท่าข่อย ด้านการศึกษา จังหวัดพิจิตรมีสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาสองแห่งได้แก่ วิทยาลัยสงฆ์พิจิตร และวิทยาลัยชุมชนพิจิตร ระดับอาชีวศึกษามีสามแห่งคือ วิทยาลัยเทคนิคพิจิตร วิทยาลัยสารพัดช่างพิจิตร และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตร ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งและเขตสอง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา รวมสถานศึกษาทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบเอ็ด แห่ง นักเรียน เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คน ครู สี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า คน ด้านประเพณีวัฒนธรรม ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชนภาคกลางพื้นถิ่น แต่มีส่วนหนึ่งที่อพยพมาจากต่างถิ่นแต่โบราณ ได้แก่ หนึ่ง ไทยทรงดำ ในพื้นที่ตำบลไผ่รอบ อำเภอโพประทับช้าง และอำเภอวชิระบารมี สอง ไทยพวน ในพื้นที่ป่าแดง อำเภอตะพานหิน สาม ไทยกุย อยู่ที่อำเภอวชิระบารมี สี่ ลาวเงี้ยว อำเภอวังไซพูน ห้า ลาวข้าง อำเภอสามงาม ซึ่งจังหวัดพิจิตรมีประเพณีที่สำคัญดังนี้ ประเพณีของไทยทรงดำ จะจัดขึ้นระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ ประเพณีของชาวไทยพวน จะจัดขึ้นระหว่างเดือนพฤศจิกายน ประเพณีแข่งเรือยาวที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ ณ บริเวณลำน้ำน่าน วัดท่าหลวง พระอารามหลวง จัดในเดือนกันยายนของทุกปี ประเพณีนมัสการหลวงพ่อเพชร ณ วัดท่าหลวงพระอารามหลวง มีการแสดงแสงสีเสียง และการไหลเรือไฟสามลำที่ยิ่งใหญ่แห่งเดียวในภาคกลางและภาคเหนือ ประเพณีนมัสการหลวงพ่อเขียน ณ วัดสำนักขุนเณร อำเภอดงเจริญ มีทุกปีในเดือนธันวาคม ซึ่งหลวงพ่อเขียนเป็นเกจิชื่อดังในอดีต ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ที่วัดพระพุทธบาทเขาทราย อำเภอทับคล้อ เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ในจังหวัด โดยเชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร แต่งองค์ท้าวสักกะเทวราช เดินลงบันไดสามร้อยกว่าขั้น ท่ามกลางเทวดานางฟ้า และตามด้วยขบวนพระสงฆ์กว่าห้าร้อยรูป มารับบิณฑบาตจากประชาชนจำนวนมาก ประเพณีตักบาตรทางน้ำ ณ วัดดงกลาง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร โดยดำริของเจ้าอาวาสวัดดงกลาง และนายอำเภอเมืองพิจิตรขณะนั้น ซึ่งบริเวณวัดมีสภาพเป็นคลองเอื้อต่อการจัดกิจกรรม เป็นแหล่งท่องเที่ยว การค้าขายในชุมชน และการทำบุญของประชาชนทั่วไป
ด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรม จังหวัดพิจิตร ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธมากกว่าร้อยละเก้าสิบเจ็ด นอกนั้นนับถือศาสนาคริสต์ อิสลาม ประมาณร้อยละสาม มีโบสถ์คริสต์หนึ่งแห่ง คริสตจักรสี่แห่ง มัสยิดหนึ่งแห่ง ด้านพระพุทธศาสนา วิสัยทัศน์ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตร เป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์มีความพึงพอใจ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไว้วางใจ สังคมสงบสุขอย่างยั่งยืน ด้านการปกครอง จังหวัดพิจิตรแบ่งการปกครองคณะสงฆ์เป็น สิบสอง อำเภอ เจ็ดสิบเก้า ตำบล มีพระราชาคณะ หก รูป พระภิกษุสามเณรจำนวน สามพันสองร้อยแปดสิบแปด รูป ด้านศาสนศึกษา มีหนึ่งสำนักเรียนคณะจังหวัด สิบสอง สำนักศาสนศึกษา สถิติการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรมมีดังนี้ นักธรรมตรี เจ็ดร้อยห้า รูป นักธรรมโท สี่ร้อยสามสิบ รูป นักธรรมเอก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด รูป รวม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง รูป ธรรมศึกษาชั้นตรี โท เอก รวมทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด รูป ซึ่งมีจำนวนเป็นลำดับที่สามของประเทศ การศึกษาแผนกบาลี ประโยค หนึ่ง สอง เปรียญธรรม สามถึงห้า จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ รูป และเปรียญธรรม หกถึงเก้า จำนวน สิบสี่ รูป ไปศึกษาและเข้าสอบในส่วนกลาง แผนกสามัญศึกษามีหนึ่งแห่ง ได้แก่ โรงเรียนหลวงพ่อเพชรวิทยา เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย มีนักเรียน เจ็ดสิบห้า รูป ครู สิบสอง รูปคน ห้องเรียน หก ห้อง ด้านการเผยแผ่ มีหน่วยอบรมประจำตำบล แปดสิบสี่ หน่วย สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด ยี่สิบเอ็ด แห่ง มีการขับเคลื่อนโครงการรักษาศีลห้า ทั้งในระดับจังหวัด ตำบล หมู่บ้าน โดยฝ่ายบ้านเมืองและคณะสงฆ์ร่วมกัน ด้านศาสนสถาน มีวัดและสำนักสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา และขึ้นทะเบียนวัดถูกต้องจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่ง มีที่พักสงฆ์ สามสิบสี่ แห่ง พระอารามหลวง สอง แห่ง ศาสนสมบัติ จังหวัดพิจิตรมีวัดร้าง สี่สิบเอ็ด วัด สี่สิบสอง แปลง ในจำนวนนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็น นสสามก จำนวน ยี่สิบหก แปลง โฉนด สิบเอ็ด แปลง ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ห้า แปลง และจัดประโยชน์จำนวน สิบ แปลง
กิจกรรมที่สำคัญที่ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ร่วมกิจกรรมเทิดทูนสถาบันและจิตอาสาร่วมกับจังหวัด ส่วนราชการและวัด สอง กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันพระช่วงเข้าพรรษาขึ้นแปดค่ำและสิบห้าค่ำทุกอำเภอ สาม กิจกรรมปลูกต้นไม้ที่วิทยาลัยสงฆ์พิจิตรร่วมกับเจ้าคณะจังหวัดผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พิจิตร สี่ กิจกรรมพัฒนาสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรโดยการมีส่วนร่วมของข้าราชการเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ห้า การประชุมสัมมนาศึกษาดูงานของข้าราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตร หก กิจกรรมสายสัมพันธ์ข้าราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรด้วยความรักและคิดถึง เจ็ด ด้านเครือข่ายบูรณาการ เครือข่ายการประชาสัมพันธ์ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรและสถานีวิทยุกระจายเสียงอสมทพิจิตรได้จัดทำสปอตประชาสัมพันธ์และจัดรายการณสถานีวิทยุโดยตรง แปด เครือข่ายพุทธสมาคม โดยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรได้ประสานหน่วยงานกลุ่มองค์กรข้าราชการบำนาญประชาชนในจังหวัดอำเภอต่างๆได้ตั้งกลุ่มไลน์และประชุมคณะผู้จัดตั้งและกำลังขอจดทะเบียนตั้งพุทธสมาคมจังหวัดพิจิตรอย่างเป็นทางการแต่ขณะนี้กลุ่มยังคงทำหน้าที่ประสานการทำงานต่อไป เก้า เครือข่ายที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย เนื่องจากงานคณะสงฆ์วัดและประชาชนในจังหวัดพิจิตรมีบริบทที่อาจจะแตกต่างจากที่อื่น มีการร้องเรียนจึงได้ประสานทางอัยการ ทนายความ นักกฎหมายช่วยเหลือ สิบ การจัดประชุมไวยาวัจกร โดยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตร เห็นว่าการศาสนสมบัติวัดหรือวัดร้าง มีความสำคัญในการบริหารจัดการของเจ้าอาวาส เพื่อความเรียบร้อยเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องและตัวชี้วัด จึงขอความเมตตาจากเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอ เพื่อจัดประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการเงิน บัญชี การจัดการทรัพย์สินวัดแก่เจ้าอาวาสและไวยาวัจกรขึ้นทุกอำเภอ สิบเอ็ด กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา โดยคณะสงฆ์จังหวัดพิจิตร หน่วยอบรมคุณธรรมจริยธรรมธรรมโมเดิร์น ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ดำเนินโครงการงดเหล้าครบพรรษา จะได้รับเกียรติบัตรคนหัวใจหิน และหากงดเหล้าครบสามพรรษา จะได้รับโล่คนหัวใจเพชร พร้อมบูรณาการกิจกรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยจัดพิธีณวัดท่าหลวง มีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร และผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธาน สิบสอง กิจกรรมเวทีสัญจร สานพลังผู้นำเครือข่ายบวรจังหวัดพิจิตร เดือนละหนึ่งครั้ง ต่ออำเภอต่อวัด โดยชมรมผู้สูงอายุจังหวัด ผู้สูงอายุแต่ละอำเภอ ร่วมกับคณะสงฆ์ เรื่องธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ จัดขึ้นเป็นปีแรก ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป ตลอดทั้งปี แต่เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า จึงงดการจัดกิจกรรมตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยผู้ว่าราชการจังหวัด เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ได้หารือให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด เป็นหน่วยงานกลางประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดประชุมจัดทำแผนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตร ได้บูรณาการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข และหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลขับเคลื่อนไปในคราวเดียวกันด้วย ซึ่งถือว่ากิจกรรมนี้มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย สิบสาม โครงการออกตรวจเยี่ยมติดตามประเมินผลหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ อำเภอละ หนึ่งถึงสอง หมู่บ้าน เพื่อขับเคลื่อนโครงการตามแนวทางการดำเนินงานของจังหวัดพิจิตร โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ร่วมกับคณะสงฆ์แต่งตั้งคณะกรรมการไปทุกอำเภอ เพื่อแนะนำชี้แจงรับฟังปัญหาทั้ง สิบสอง อำเภอ สิบสี่ การออกประชุมชี้แจงโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า แก่หัวหน้าส่วนราชการอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในที่ประชุมประจำเดือนของแต่ละอำเภอ โดยผู้อำนวยการและหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมพระพุทธศาสนา ได้ขอความร่วมมือกับนายอำเภอ เพื่อชี้แจง รณรงค์ สร้างความเข้าใจในการช่วยกันรักษาศีลห้า ตามนโยบายของหน่วยเหนือ ให้เกิดความต่อเนื่องและทั่วถึงในพื้นที่ สิบห้า การประชาสัมพันธ์โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยจัดทำป้ายคัตเอาต์ติดตามแยกหรือที่ชุมชนเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สิบหก การคัดเลือกหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบของจังหวัดพิจิตรสองหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านสำนักขุนเนน อำเภอดงเจริญ และบ้านดงตะขบ อำเภอตะพันหิน สิบเจ็ด โครงการขับเคลื่อนและขยายผลการพัฒนาหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล โดยหน่วยอปต.ดงตะขบ อำเภอตะพันหิน เป็นศูนย์กลางการพัฒนาหน่วยอปต.ต้นแบบพื้นที่อำเภอตะพันหิน จังหวัดพิจิตร สิบแปด โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขด้วยห้าสอ จังหวัดพิจิตรมีวัดที่เข้าร่วมโครงการแล้ว ห้าสิบสาม วัด โดยมีวัดหัวดงอำเภอเมืองพิจิตรเป็นวัดต้นแบบ ได้รับโล่จากสำนักงานโครงการส่วนกลางเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา สิบเก้า การออกเยี่ยมประชุมการสอนการสอบและการตรวจใบตอบนักธรรม โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าร่วมเยี่ยมเยียนร่วมกับคณะผู้ปกครองสงฆ์ด้วย ยี่สิบ ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีจำนวน สิบสี่ ศูนย์ จัดตั้งโรงทานระหว่างเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งเดือน โดยมีคณะจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดได้ร่วมช่วยเหลือดำเนินการกับวัดตามศูนย์ต่างๆด้วย ยี่สิบเอ็ด สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง และรัฐบาลมีประกาศขยายระยะเวลาพรกฉุกเฉินออกไป โดยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรได้รับการประสานจากกองกิจการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ จึงประสานผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานจังหวัดพิจิตรและวัด เพื่อขอรับพระราชทานวัตถุดิบ โดยได้รับพระราชทานพระราชานุมัติวัตถุดิบในการประกอบอาหารแก่วัดสามแห่ง คือวัดบึงนาราง วัดท่าบัวทอง และวัดต้นชุมแสง ดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ยี่สิบสอง โครงการปลูกผักสวนครัวนำสุข ได้ประสานวัด คณะสงฆ์ มีวัดเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบหก แห่ง ยี่สิบสาม โครงการตู้พระธรรมนำสุข ได้ประสานวัดดำเนินการ มีวัดเข้าร่วมจำนวน สิบสี่ วัด ยี่สิบสี่ งานด้านการสาธารณสงเคราะห์โดยคณะสงฆ์และผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรได้ออกสนับสนุนงานคณะสงฆ์มอบสิ่งของปัจจัยแก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวนเจ็ดหลังคาเรือน ยี่สิบห้า ด้านการศึกษาสงเคราะห์โดยคณะสงฆ์และผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรได้ออกร่วมสนับสนุนงานคณะสงฆ์มอบสิ่งของและทุนการศึกษาแก่ประชาชนและสามเณร ยี่สิบหก วัดที่สำคัญของจังหวัดพิจิตรซึ่งมีหลายวัดแต่ขอแนะนำในวันนี้ได้แก่วัดท่าหลวงพระอารามหลวง วัดหัวดง วัดหิรัญญาราม วัดพระพุทธบาทเขาทราย วัดสุขุมาราม ยี่สิบเจ็ด การสำรวจข้อมูลวัดพระภิกษุสามเณรตามโครงการของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบันได้มีการส่งพิกัดวัดแล้วทุกวัดได้จัดทำข้อมูลวัดพระสงฆ์แล้วจำนวน สามร้อยหกสิบห้า วัดยังคงจะดำเนินการต่อไปอีก หนึ่งร้อยหก วัด ปัญหาและข้อเสนอแนะ หนึ่ง ขอรับจากหน่วยเหนือในการจัดหาคุรุภัณฑ์ที่จำเป็นในการปฏิบัติงานที่ยังขาดอยู่ เช่น โต๊ะประชุม เครื่องเสียงที่ใช้ในการประชุม และคุรุภัณฑ์การศาสนพิธีต่างๆ สอง หากได้รับการจัดสรรงบเป็นโครงการกิจการพิเศษ นอกเหนือจากงบดำเนินงานตามขนาดของจังหวัดจังหวัดละ หนึ่งถึงสอง แสนบาทต่อปี เพื่อจัดกิจกรรมสนับสนุน คณะสงฆ์และประชาชนตามนโยบายของจังหวัด เช่นเดียวกับกระทรวงวัฒนธรรม สาม โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่ผ่านมา ในแต่ละปีเมื่อมีการออกเยี่ยมของคณะกรรมการจากส่วนกลางครั้งหนึ่ง แต่ความจริงแล้ว การรักษาศีลห้าจะต้องรักษาทุกวันทุกเดือน ดังนั้นสำนักงานพระพุทธศาสนาควรมีการออกตรวจเยี่ยมติดตามหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ อำเภอละ หนึ่งถึงสอง หมู่บ้าน มีแบบประเมินเพื่อเป็นการกระตุ้นส่งเสริมรักษาศีลห้าของประชาชน เช่นเดียวกับชุมชนคุณธรรมของกระทรวงวัฒนธรรม สี่ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข วัดเป็นผู้ดำเนินการ แต่จากการทำงานที่ผ่านมา วัดที่เข้าร่วมโครงการก็ยังไม่สามารถปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดได้ มีเพียงวัดที่เจ้าอาวาสให้ความสนใจ และมีความสามารถในการพัฒนาวัดเท่านั้น นอกนั้นไม่ได้รายงานผล และวัดที่กำหนดให้ไม่ว่าจะเป็นวัดเจ้าคณะผู้ปกครองทุกระดับ ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ หรือเข้าร่วมแต่ก็ยังไม่พัฒนาครบเกณฑ์ห้าสอ จึงอยากจะมีการพัฒนาเช่นเดียวกับโครงการดังกล่าวข้างต้น ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ